ดูหน้าไอ้ก้าวดิมันก็มารับพิมพ์มาเหมือนกันยังยิ้มแฉ่งเลยหัดจำใส่กะโหลกซะบ้างไป
ทำไมวะ
มึงคือแฟนตัวอย่างเลยอะไอ้เหี้ยมารับแฟนมึงยิ้มแป้นขนาดนี้เลยวะเสียทั้งเวลาเล่นเกมเสียทั้งเวลาเตะบอลกูนี่มารับทีไรโคตรน่าเบื่อเลย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูด้วยนะ
พี่ครับ มารับแล้ว
เป็นไรปะเนี่ย
เปล่าครับปกติ
ปกติแล้วให้มันยิ้มมันแย้มหน่อยไหมหน้านี่หงิกมากหน้านิ่งมากเหมือนส้นตีนอะ ยิ้มสิ มันลำบากมากเลยเหรอ
ยิ้มอยู่
ยิ้มอยู่ตรงไหน
นี่ไง ปาก
ลงเลยนะ
ลงเลยค่ะ
เธอดูแฟนคนอื่นเขาดิ ดูหน้าตาเขาดิดูรอยยิ้มดูแววตาเขาดิหัดเอาให้มันเป็นตัวอย่างบ้างดิมารับนี่คือแบบหน้าหงิกอะมันแซงเว้ย
ถามอะไรหน่อยดิเพื่อน
ได้ดินาย
มารับแฟนนี่อารมณ์ดีขนาดนั้นเลยเหรอวะทำไมยิ้มแป้นเลย
ไม่ได้มารับ
ฮะ
มาส่ง เนี่ยมันไปถ่ายงาน3 วันโอ้ยเวลาแห่งความสุขเราเลย
ตัวเองเดี๋ยวเขาไปก่อนนะเดี๋ยวขึ้นรถไม่ทัน
ครับ อ๋อได้ตัวเอง
แล้วอย่าลืมมารับเขาด้วยนะ
ได้จ้า
อีก3 วันมารับเขาด้วยนะ
3 วันจ้า สู้ๆนะ บ๊ายบาย หุยจะจุ๊บอยู่แล้วนะเมื่อกี้
สบายแล้วดิ
3 วันสบายหูนะมึงเฮ้ยเอางี้อย่าไปก่อนนะ
เออ
กูอยากใช้3 วันเนี้ยให้คุ้มว่ะ โสดแล้วกู
ตัวเอง
ว่าไง
ตัวเองเข้าใจอะไรผิดไปปะ
ทำไมอ่ะ
ไอ้ที่เห็นมันหน้ายิ้มแย้มแบบนั้นนะเขาไปถามมาแล้วมันมาส่งไม่ได้มารับจ้าแฟนไม่อยู่3 วันมันก็อารมณ์ดีเป็นปกติ
โอ้โหมาส่งแฟนแล้วก็เลยอารมณ์ดี
ก็ใช่ไง
น่าเกลียดจริงผู้ชายแบบนี้จะเอามันเป็นตัวอย่างเหรอ
ไม่ใช่ก็แค่บอกว่าทุกคนมันก็เหมือนกันมันไม่ได้ว่าไม่อยากเจอมันก็แค่เหนื่อยในการเดินทาง
เหมือนกันยังไง
มารับแล้วจ้ะ
อ้าวก็ยังไม่กลับเหรอ
มึงใครเนี่ย
มึงรับกูมาทำไมเนี่ย
มึงขึ้นมาเอง
ยังไม่กลับเหรอ
ใกล้ละพิมมา
ไปซื้อน้ำเป็นเพื่อนหน่อยดิไม่ได้จะเมาด้วย
แป๊บหนึ่งนะ ดูหน้าไอ้ก้าวดิมันก็มารับพิมพ์มาเหมือนกันยังยิ้มแฉ่งเลยหัดจำใส่กะโหลกซะบ้างไป
ดิเติ้ล
เฮียมึงดีๆเนาะ
ทำไมวะ
มึงคือแฟนตัวอย่างเลยอะไอ้เฮียมารับแฟนมึงยิ้มแป้นขนาดนี้เลยเหรอวะเสียทั้งเวลาเล่นเกมเสียทั้งเวลาเตะบอลกูนี่มารับทีไรโคตรน่าเบื่อเลยแต่มึงเนี่ยดีเนาะยิ้มแป้นมาเลย
ไม่นะ
อ้าวแล้วหน้ากูเห็นหน้ามึงยิ้มหน้าบานอยู่เนี่ยมันคืออะไร
กูไม่ได้ยิ้ม
แล้วทำไมปากมึงถึงยกไปขนาดนั้นนะ
กูฉีดโบท็อกมากูฉีดโบท็อกมา
อ้าวมึงไปฉีดทำไมเนี่ย
ก็เนี่ยแหละกูมารับเนี่ยกูเคยเป็นเหมือนมึงไง
เหรอ
กูหน้าบึ้งหน้าบูดไงแฟนกูมันก็ไม่ชอบเว้ย
เออ
ทีนี้มันก็เลยพากูฉีดโบท็อกมันได้1 แถม 1มา
อ๋อ
จะไปให้ใครอะก็กูไงกูก็เลยยิ้มตลอดเวลาเลยเพื่อนแต่จริงๆกูไม่ได้ยิ้มนะ
เออ ฮะ
ไปตัวเองกลับกัน
ไป
เฮีย
เจอกัน
แล้วในใจมึงอารมณ์ไหนอยู่วะ
มึงไม่ทางรู้หรอกเพื่อนหน้ากูอาจจะยิ้มแต่ข้างในกูอะเหลวแหลกไปหมดแล้ว เจอกันเออ
ว่าจะช่วย
ไปจ้ะที่รัก
ยิ้มยังอะ
วันนี้เขายังยิ้มไม่ออก แต่ภายในอาทิตย์หน้าเดี๋ยวเขาจะยิ้มให้ตัวเองเลยเดี๋ยวเขาเก็บตังค์ก่อนแป๊บนึง <laughs> กลับเถอะปะ
เจอกันนะเติ้ล
เจอกันเว้ย รถเสีย ช่วยเข็นหน่อยได้ไหม เข็นนะเขาจะขับ ปะ เข็นเร็วๆสิเมื่อไหร่ถึงล่ะ
ยิ้มอยู่หรือเปล่า
ยิ้มอยู่
อืม
นักเรียนทุกคนต้องแต่งตัวเรียบร้อย และเป็นนักเรียนไม่ควรมาสาย
เหนื่อยเหน็ดยิ่งกว่าหาเห็ดเป็นครูต้องสอนเด็กๆดูแลจบครบเบ็ดเสร็จย่า